Happy New Year ฉลองด้วยเค้กไอติมแซ่บๆสิปาดเป็นบ่ล่ะบาดนี้แต่เกิดมาก็บ่เคยปาดเค้กจักเทื่อบ่มีวันเกิดดอกเด้อ อัน น้องสาวเขาซื้อมาให้ลูกชายเขากิน ข่อยก็เลยถือโอกาส เพราะว่าช่วงนี้ข่อยบ่มีคลิปลงเลย ยากนำแต่พี่น้องมาแต่กรุงเทพกรุงไทยกรุงนา เนี่ย มีแต่แนวกินช่วงนี้ อยากจะให้มีวันปีใหม่สัก เดือนหนึ่งนี่เนาะ <laughs> คือสิบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังมีแต่แนวกินนี่นะ โอ้มันเป็นเค้กไอติมนะ นี่โอ้มันสิเปื่อยกับบันนี้แล้วเร็วเลยมาแม่มาแม่มากินกันแม่ เป็นงวยๆจังซี่ โอ้มันจะเปื่อยแล้วนะทุกคนนะ เขาบ่กล้าเข้ากล้องนำผู้ใดก็ได้เขาว่าเขาผู้ให้ ข่อยก็ผู้ให้อยู่แต่ข่อยก็อยากเข้ากล้องข่อย <laughs> โอ้ชิมมันก่อนซะ
มะม่วงเบาเท่า
สดชื่นมากเลยนะอ่ะเร็วๆหน่อย เอาบ่วงมานำนะบ่วง
เอาทิชชู่มาให้หน่อย
เอาไปกระดาษที่สุก
ส่องบรินอนสิเลยมันกินเท่ากัน
มันจะเปื่อยนะเขาจะทำยังไงเนี่ย คุณ นะคุณ ตักเลยบอก
ตักเลยนะ แบ่งให้เขากิน ตักสอง
เกิดมาก็ไม่เคยปาดเค้ก Happy New Year มันคือนอนแง่งๆแบบนี้ เอา Happy New โอ้ย เรียบร้อยใครจะกินก็กินนะมันจะเปื่อยแล้วนะเร็วๆนะ